หก เครื่องดื่มสมุนไพรช่วยลดน้ำหนัก การนอนไม่หลับนั้น เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหลายอย่าง เนื่องจากว่าร่างกายของมนุษย์ต้องทำงานตลอดทั้งวัน จึงต้องการพักผ่อนเพื่อการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เพื่อการหลั่งฮอร์โมนที่สำคัญ เพื่อเก็บกำลังไว้ลุยงานหรือสู้ชีวิตในวันต่อไป หากใครไม่หลับไม่นอนนั้น ก็อาจจะทำให้กินได้ทั้งคืน ยิ่งอยู่ดึกก็ยิ่งอ้วน ดังนั้นการได้นอนหลับพักผ่อนนั้นก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นโดยรวม บางครั้งที่การนอนไม่หลับนั้นเกิดจากระบบย่อยที่ไม่ดี เกิดจากความเครียดวิตกกังวลหรืออื่นๆ ทีนี้เราก็จะมีหกเครื่องดื่มสมุนไพรที่เป็นตัวช่วย ให้หลับสบายแล้วก็ยังลดน้ำหนักได้อีกด้วย แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพแบบ ยากล่อมประสาทอย่างอื่นนะครับ และต่อไปนี้ก็คือหกเครื่องดื่มสมุนไพร ช่วยในการลดน้ำหนักและยังทำให้หลับสบายอีกด้วย เครื่องดื่มแรกสูตรแรกก็คือน้ำมะนาวบวกกับน้ำอุ่น ผู้ที่มีปัญหาท้องผูกเป็นประจำนะครับ ควรจะดื่มน้ำมะนาวก่อนนอน โดยผสมน้ำมะนาวสดๆจากผลหนึ่งลูกกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว คนให้เข้ากันแล้วก็ดื่ม จะช่วยระบบย่อย ช่วยแก้ท้องผูกได้ดี ทำให้สิ่งที่ตกค้างในลำไส้ลดลง ซึ่งเมื่อระบบขับถ่ายดีก็จะส่งผลดีต่อการนอนหลับพักผ่อน และได้ผลกับการลดน้ำหนักได้ด้วย เครื่องดื่มอย่างที่สองก็คือ apple cider vinegar บวกกับน้ำอุ่น Apple cider vinegar หรือน้ำส้มสายชูจากแอปเปิลผสมน้ำอุ่น ช่วยระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยระบบหายใจ แก้ไซนัส แก้เจ็บคอ แก้หวัด แก้การเกิดเสมหะ แก้อ่อนเพลีย และยังช่วยแก้อาการอารมณ์แปรปรวนจากอาการอยากของหวานอีกด้วย โดยผสม apple cider vinegar สองช้อนชา กับน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว หากจะให้กินง่ายๆ ก็ผสมกับน้ำผึ้งครึ่งช้อนชา สูตรนี้จะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย สำหรับผู้ที่มีโพแทสเซียมในเลือดต่ำนั้น หรือเป็นโรคกระดูกพรุน หรือโรคเบาหวาน ควรจะให้ท่านควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนกิน และ apple cider vinegar นั้นทำปฏิกิริยากับยาบางชนิด เช่น ยาขับปัสสาวะ ยาระบาย ยารักษาโรคเบาหวาน และก็โรคหัวใจ ฉะนั้น ผู้ที่รับการรักษาด้วยยาดังกล่าวนั้นจึงควรหลีกเลี่ยง เครื่องดื่มสมุนไพรในสูตรนี้ สูตรที่สามนะครับก็คือน้ำผึ้งบวกน้ำอุ่นหรือชาสมุนไพร น้ำผึ้งนั้นมีปริมาณน้ำตาลเชิงเดี่ยวที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้เร็ว แต่มีเอนไซม์หลากหลาย การดื่มน้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วก่อนนอนไม่ได้ทำให้อ้วน เพราะเอนไซม์สำคัญหลายชนิด ในน้ำผึ้งนั้นจะช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบย่อยอาหารได้ ทำให้รู้สึกสบายท้อง และจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตอินซูลิน หลั่งเซโรโทนิน ฮอร์โมนแห่งความสุขออกมา เซโรโทนินจะเปลี่ยนเป็นเมลาโทนิน ฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกง่วงและนอนหลับได้ดี นอกจากผสมน้ำอุ่นแล้วยังสามารถผสมในชาสมุนไพรได้ สมัยโบราณนั้นก็จะมีการใช้น้ำผึ้งเป็นยาระงับประสาทอีกด้วย อย่างที่สี่ก็คือน้ำอุ่นน้ำองุ่นคั้นสดจากผล ดื่มน้ำผลไม้ทำให้อ้วน แต่น้ำผลไม้จากผลไม้จริงๆ ไม่ผสมน้ำตาลนั้นก็จะมีผลที่ต่างกัน โดยเฉพาะองุ่นนั้น มีงานวิจัยในปีคศ สองพันสิบห้า จาก International Journal of Obesity พบว่าสารเรสเวอราทรอลจากเปลือกองุ่นแดง อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยเราเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกินได้ในยามที่หลับสนิท ห้า ชาคาโมไมล์ ชาดอกเสาวรส ชาคาโมไมล์นั้นจะช่วยเพิ่มระดับของไกลซีน ทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ช่วยให้นอนหลับสนิทนิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ชาคาโมไมล์ยังมีสรรพคุณช่วยคงระดับกลูโคสในร่างกาย ทำให้ตื่นอย่างสดชื่นในตอนเช้า ลดความหิว ทำให้รู้สึกเต็มอิ่มทั้งกายและใจ หรือจะใช้ชาดอกเสาวรสก็ได้ผลเช่นกัน เครื่องดื่มสมุนไพรอย่างที่หกก็คือน้ำเชอรี่สดจากผล น้ำเชอรี่สดๆจากผลหนึ่งแก้วจะช่วยให้นอนหลับได้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เผยข้อมูลจากงานวิจัยว่าเชอรี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลที่ออกรสเปรี้ยว จะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนิน รักษาอาการนอนไม่หลับ ทีนี้คุณจะกินเป็นน้ำเชอรี่ หรือผลเชอรี่สดๆ หรือเชอรี่อบแห้งก็ได้ผลให้ผลเหมือนกัน ที่สำคัญนะครับ ควรงดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่น กาแฟ ชา น้ำอัดลม เพราะจะกระตุ้นให้ประสาทตื่นตัว และก็จะทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับ ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากกรมสุขภาพจิต Prevention